Lion Grow นวัตกรรมเอนไซม์อาหารเสริมพืช
วันนี้ผมรัชตะมูลทรัพย์จะนำทุกท่านมาหาคำตอบจากพี่อุดรเยี่ยมวิชิตอยู่ที่อำเภอภูพานนะครับ
ครับ
ที่นี่ปลูกยางมากี่ไร่ครับ
เจ็ดไร่สามงานครับ
เจ็ดไร่สามงานกี่ปีแล้วครับเนี่ย
สิบหกปีนี้ครับ
สิบหกปีเนาะ
ครับ
ปลูกมามีปัญหายางหน้าตาย
มันมันก็เริ่มเริ่มประมาณสัก ห้าหกปี
ห้าหกปีมานี้เนาะ
ห้าห้าสิบห้าหกปีหลังนี่เริ่มมีปัญหา
อืม อืม เริ่มมีปัญหาละ วันนี้ก็เลยจะมาพิสูจน์ครับจะใช้ตัวนี้ครับ Lion Grow Lion Green ให้พี่อุดรลองเอามาใช้ดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปลองกันเดี๋ยวลองไปฉีดกันครับ
ครับ
เป็นธาตุอาหารพืชที่สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ
อ่าเราได้ฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับจะต้องฉีดติดต่อกันเจ็ดวันฉีดได้นะครับ
ครับ ได้ได้
ได้เนาะอ่าแล้วก็เดี๋ยวถึงวันที่เจ็ดผมจะกลับมาเยี่ยมใหม่เดี๋ยวจะมาดูว่าที่เรากรีดไปแล้วมันมันไม่มีน้ำยางเลยเนี่ย
ครับ ครับ
พอถึงเจ็ดวันมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามกันนะครับ
ครับผม
ครับ วันนี้ผมรัชตะมูลทรัพย์จะนำทุกท่านมาติดตามผลลัพธ์จากเมื่อประมาณหกวันที่แล้วครับเราฉีดพ่น Lion Grow Lion Green ครับผลลัพธ์เป็นอย่างไรวันนี้มาพบกับพี่อุดรครับพี่อุดรเราวันนั้นเรามาดูต้นยางที่หน้าตายตายมาหลายปีเนาะ
ครับ
สี่ห้าปี
สี่ห้าปีได้
กรีดวันนั้นไม่ไม่มีน้ำยางไม่มีอะไรเลย
ครับไม่ไม่มีเลยครับแล้วก็
อ่า
หน้ามันแข็งนะครับวันนั้นนะมันหน้าแข็ง
มันแข็งอ่า หลังจากนั้นเราลองฉีด Lion Grow Lion Green ต่อเนื่องเจ็ดวัน แต่วันนี้วันที่หกเนาะยังไม่ถึงวันที่เจ็ดเนาะ
ครับผมยังยังไม่ถึงเจ็ดวัน
มันเป็นยังไงบ้างครับเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหม
มันก็เปลี่ยนแปลงจากจากหน้า กระด้างแล้วมันมันนิ่มขึ้นนะครับนิ่มขึ้นครับ
อ่า มันนิ่มขึ้นอ่ามันมันดูชื้นดูชุ่มชื้นขึ้น
แล้วก็ ความ ครับ
อ่าพอเรากรีดลงไปเป็นยังไง
แล้วก็ ก็ รู้สึกมีมีแล้วครับมีมีน้ำยางเริ่มเริ่มแล้วครับเริ่ม
มันเริ่มมียางมาเนาะซึมซึมออกมาแต่ยังไม่ได้ถึงกับว่ามันจะมันจะเยอะมากเนาะแต่ว่าก็ถือว่าจากจากห้าปีมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเนี่ย
ซึมออกมาแล้ว ครับ ครับใช่ ครับผม
มันสัญญาณมันดีขึ้น
ครับก็ถือว่าดีขึ้นอยู่ครับดีขึ้นครับ
เออ ดีขึ้นเนาะ อ่าแต่ว่าถ้าจะให้ปกติจะให้มันดีเดี๋ยวคงจะต้องทดลองกันไปมากกว่านี้เนาะ
ครับ ครับมันต้องใช้เวลากว่านี้ครับใช้กว่า
ใช้เวลาเนาะอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะลองต่อไปอีกนะ
ใช่ครับ ครับ
ลองลองให้พี่อุดรลองใช้อย่างต่อเนื่องไปอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาดูว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง
ครับ ครับผม
นะครับขอบคุณพี่อุดรครับที่มาร่วมพูดคุยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับผม ครับผม